สวัสดีครับนานา วันนี้ผมมาแชร์เทคนิค การมัดสลิงกับลูกหมุนนะครับ หรือว่านานาจะเอาไปมัดกับกิ๊ฟได้นะครับ เริ่มแรกนานา สอดสลิงเข้าห่วงตรงนี้ไปก่อน ดึงให้สักประมาณนี้ ประมาณสิบเซน แล้วก็ จะได้แบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็พันหนึ่งรอบ แบบนี้ เสร็จพันอีกหนึ่งรอบแบบนี้ อ่าฮะ แล้วเอาปลายที่ได้ สอดเข้ารูทั้งสอง แบบนี้ อ่าฮะ เมื่อได้แล้ว มันจะได้เป็นเลขแปดแบบนี้นะครับ อ่าฮะ แล้วก็ดึงจนเลขแปดตรงนี้ เล็กสุด อือฮึ แล้วก็ลูด ที่เหลือ กลับมา แล้วก็ดึงจับสายสลิงแล้วก็ลูกหมุน ดึงให้สุด แค่นี้ครับนั่นนะ แค่นี้ก็สามารถผูกได้ แน่นปึ๊ด ไม่มีสิทธิ์อีกเลย